รู้จักไหมกาบาเพนตินนะ พี่พรพิมลบอกว่าทานกาบาเพนตินรักษาปลายประสาทอักเสบติดต่อกันนานๆ จะส่งผลต่อสมองมากไหมคะอ้าว ใครกินกาบาเพนตินอยู่บ้างตอนนี้ ไหนลองถามหน่อยสิ ตอบมาหน่อยสิรู้จักไหมกาบาเพนตินนะ อ่ากาบาเพนตินเนี่ยเป็นจริงๆแล้วกาบาเพนตินเป็นกลุ่มยากันชักครับ เป็นกลุ่มยากันชักนะหลายคนไม่รู้นะ คิดว่ามันเป็นยาแก้ปวดใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นยากันชัก ซึ่งนำมาแก้ปวดได้ดีครับ แก้ปวดระบบประสาทโดยเฉพาะระบบประสาทแก้ปวดได้ดีเลยครับ มีขนาดตั้งแต่ร้อย สอง อ่า สามร้อย สี่ร้อย หกร้อยมิลลิกรัมนะครับ ส่วนใหญ่จะทำเป็นแคปซูล นอกจากกาบาเพนตินแล้วมันจะมีกลุ่มใกล้เคียงกันนะครับที่มันอัปเกรดกว่าหน่อยหนึ่ง side effect อาจจะลดลงบ้าง เขาเรียกว่า pregabalin อย่างนี้เป็นต้นนะลองไปดูนะอะไรที่เป็น GABA pregabalin อะไรพวกนี้นะ นะครับมันเป็นยาที่เอาไว้ลดการอักเสบของเส้นประสาทใครที่มีอาการเจ็บปวดที่เกิดจากเส้นประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อ่าไลลิก้าอะไรกลุ่มนั้นนะเป็นต้นใครที่มีหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดหน้าปวดฟันปวดเส้นประสาททั้งหลายแหล่หรือแม้แต่ชาตัวชามือชาเท้าชาอะไรอย่างเงี้ย นะครับหมอมักจะชอบใช้ยากลุ่มนี้มาช่วยซึ่งได้ผลดีครับ ได้ผลดีเลยนะครับ คำถามคือกินต่อเนื่องได้ไหม กินยากลุ่มนี้เนื่องจากเป็นยากลุ่มกันชักและออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะจริงๆแล้วเขาดีไซน์มาเพื่อให้กินนานๆได้ครับ แต่ นะก็อย่าไปกินนานๆสิกินพอเหมาะพอสม พอเหตุต่างๆมันหายเราก็หยุดได้แล้วครับอย่าไปกินต่อเนื่องให้มันนานจนเกินไป นะ อย่าให้มันนานจนเกินไปนะครับกินพอหมดเหตุแล้วก็หยุดได้มันมีตัวกาบ้าซึ่งออกฤทธิ์ต่อระบบสมองมันทำให้เราง่วงเราทำให้หลับสบาย นะครับนะก็ก็คำตอบคำเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ กินนานๆได้ไหมส่วนใหญ่กินนานๆได้ แต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องกินนานๆ ส่งผลต่อสมองมากไหมส่งผลต่อสมองแน่เพราะตัวกาบ้าเนี่ย มันมีผลต่อสมองซึ่งอาจจะทำให้เราหลับสบายขึ้น แล้วก็มีข้อดี ข้อดีข้อก็มีข้อเสียด้วยนะครับกินไปเรื่อยๆไตก็ไม่ก็ต้องระวังเรื่องไตเช่นกันนะครับ